สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมากับช่อง Art Tour อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Real Flight Simulator กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ การเป็น ATC นะครับ โอเคนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ วิธีใช่ไหมครับ มันจะมีด้านล่างนะครับ ปกติเราจะกดตรงที่คำว่า Join Pilot นะครับ อันนี้เราก็กดตรงนี้ครับตรง ATC ก่อนที่จะเป็น Pilot นะครับ ปุ๊บ โอเคนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ เลือกสนามบินนะครับ ผมจะเลือกเป็นสนามบินสุวรรณภูมินะ โอเค ไม่มีคนขับงั้นผมไม่เลือกแล้วยิ่งสนามบินเยอะก็จะยิ่งมันเข้าไปใหญ่นะ อ่ะ ผมลองอันนี้ก็ได้ เป็น ground นะครับ โอเค ผมไม่เคยเป็นเหมือนกันนะ
Request taxi.
โอ้ very good เลย เอาแล้วงานเข้าแล้วผม
Taxi to holding point runway 08 left.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Roger. Taxi to holding point runway 08 left.
อันนี้ไม่ได้ละโอเค very good ครับ Taxi to holding point runway 2 เอ้ย 08 left อ่ะผมลองตอบไปมั่วๆนะ ผมไม่รู้นะอันนี้นะ
Stand by.
เอาละตอบผิดเดี๋ยวโดนอีก <laughs> อย่าดราม่ากันนะอ๋อเอ้ยเล่นไปนี่นี่หว่าเออ เขาถามว่า 08
Request pushback.
เอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาทั้งทุกคนเลย
Pushback approved at own discretion.
เอาละทุกคนมากันเยอะแล้วครับ
Roger.
เอาแล้ว สวยแล้วครับ เออเป็นนะ
Request taxi.
เอามาอีกแล้วครับ
Roger. Close at 4 3.
มากันเพียบ
At parking. Information. Whiskey.
Taxi to holding point runway.
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
Roger.
โอเค ผมไม่คุยแล้วนะครับ ใครอยากเป็น ATC ก็เป็นได้นะครับ ใครอยากเป็น Pilot ก็ไปเป็นนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมมีคำถามมาอีกแล้วนะครับ ขอคำถามสักคำถามหนึ่งนะ ถ้าเกิดผมจะเล่นให้แบบได้ขีด3ขีด2ขีด3ขีด4ขีดกับอีกดาวเนี่ย ผมต้องทำยังไงเหรอครับ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมจะถามทุกคนในตอนนี้แหละนะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะว่า ผมจะเล่นยังไงครับ ผมต้องไปกดตรงไหน ใครได้คอมเมนต์มาบอกผมก็ช่วยบอกเลยนะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็แค่สอนเป็น ATC นะ ก็น่าจะมีหลายคนที่เล่น Real Flight Simulator แล้วก็เคยบอกไปกันบ้างแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ้งติ้งให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ